สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News วิโรจน์จวกรัฐบาล ไม่มองไปข้างหน้า เมินแก้ปัญหา จีนสกัดการส่งออกผลไม้ไทย นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อ โฆษกพรรคก้าวไกล เปิดเผยถึงการลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและตราด โดยบอกว่าอีกไม่นานถ้ารัฐบาลยังคงทำอะไรล่าช้า หรือไม่ทำอะไร ชาวสวนทุเรียนจะประสบปัญหาเดียวกับสวนลำไย ที่เดือดร้อนจากการปิดด่าน และสกัดกั้นการส่งผลไม้ไปประเทศจีน ซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ก็จะเป็นฤดูของทุเรียน โดยทุเรียนนั้นมีมูลค่าที่เป็นแสนล้าน จะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงมาก ขณะนี้รัฐบาลยังเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ ไม่พยายามที่จะแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน เรามองการไกลไปข้างหน้า แต่รัฐบาลนี้ไม่มอง มองแค่วันนี้ก็แค่วันนี้ นายวิโรจน์กล่าว ทุเรียนไทยส่งออกวันละ ห้าร้อย ตู้คอนเทนเนอร์ อย่างด่านขนส่งจากนครพนมไปยังประเทศจีนในตอนนี้ รับวันหนึ่งแค่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซึ่งปัญหาเกิดจากมาตรการในการใช้ยาฆ่าเชื้อที่ประเทศไทยใช้ จีนไม่ยอมรับ ซึ่งทำให้มีการสกัดกั้นการส่งผลไม้จากประเทศไทยไปประเทศจีน จึงเป็นอุปสรรค ซึ่งที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนสวนลำไยก็เดือดร้อนมาแล้ว และถ้าเกิดยังคงไม่ทำอะไรไปอีก ในไม่กี่เดือนข้างหน้าถึงหน้าทุเรียน ก็จะประสบผลปัญหานี้ด้วย ดังนั้นถ้ากระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการต่างประเทศไม่คุยกันแบบนี้ จะทำให้การแก้ปัญหานี้ไม่ได้ เพราะด่านที่จะส่งไปนั้นเป็นของประเทศจีน กระทรวงพาณิชย์จะจัดการทำอะไรก็ไม่ได้ แต่ต้องสนธิกำลังกับกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งตอนนี้ลำไยยังเหลือที่รอเก็บเกี่ยวอีก ซึ่งทุกวันนี้ก็สิ้นหวัง เพราะรัฐบาลไม่มีมาตรการอะไรออกมาเพื่อช่วยเหลือ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ